หั้นมันติงอยู่หม่องนี้พี่น้อง ว่าหั้นมันติงอยู่หม่องนี้ มันติงหยังเนาะนี่ มันคือหยัง ตัวนี้ปลาละเมาะ ปลาละเมาะบ่หก อยู่ข้างบ้าน มันติงงอกแงกงอกแงกอยู่นี่แหม อิหยังติงวะ อิหยังวะ โอ้ย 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 งัวตัวนี้ โอ้ ตกใจเบิด โอ้ นึกว่าแต่อิหยังมานอนอยู่ฮ่ม โอ้ย อยู่ฮ่มต่อติล่ะ โอ้ย งัว นึกว่าแต่อิหยัง โอ้ย งัวมันนอน งัวพักผ่อน เอาเซลฟี่เลยบัดนี้ งัวบ่นอนผ่อน อันนี้งัว งัวมันพักผ่อนพี่น้อง มันฮ้อนไปจัก มันพักผ่อน ผ่อนพัก นี่งัว งัวมันลี้อยู่ มันนอนอยู่ฮ่ม มันบ่มีฮ่มบ่ สงสัยมันฮ้อน งัวฮ้อนฮ่ม โอ้โห ฮ่ม ฮ่มหัวงัว ครับผม นี่งัวครับ งัว งัวอีสานก็สิผูกนำบ้านคนสิผูกบ่ฮู้แล้ว ก็เลยบ่ฮู้ว่ามีงัว บ่ฮู้ว่ามีงัวแหม มีงัว งัวน่าฮัก งัว โอ้ย งัว มันสิเว้านำคนเด้ มันเว้าบ่เป็น ว่าเว้านำผมไปเว้าให้ผมแน่ว่าซั่น ไว้ผมแน่เลยมันงัว ผมไว้ผมแน่ครับงัว ผมว่าแต่ติงงอกแงกงอกแงก มีปลาละเมาะ ว่าอีหยังติงงอกแงกงอกแงกงอกแงก ผมมาส่องเบิ่งของงัว นี่ปลาละเมาะ ละเมาะ ปลาหก งัวไทย งัวอีสาน งัวกระโดน เขาเรียกว่างัวกระโดน งัวกระโดน มันเป็นกระโดนมาจากเลย งัวกระโดน นี่ละงัว งัวมันนอนผมครับ ครับผม นี่ก็คลิป ว่าแต่มันลี้อยู่หั่นเนาะ มันลี้อยู่หั่นนะ มันลี้อยู่หั่น นึกว่าแต่มันเฮ็ดหยัง แท้ๆ มันนอน มันพักผ่อน งัวพักผ่อน มันฮ้อนแดดไปจัก พู้นอีกตัวหนึ่งพู้น ตัวหนึ่งอยู่ไกลพู้น แนมบ่เห็นนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ไกล ครับผม งัวพักผ่อนครับ ขอบคุณครับที่มารับชมคลิปครับ คลิปงัวแต่งัวพักผ่อน งัว ผูกงัวนำบ้าน คนเลี้ยงอยู่ไสบ่นี่ คนเลี้ยงบ่อยู่ ครับผม คนเลี้ยงบ่อยู่ คนเลี้ยงไปไสบ่นี่ คนเลี้ยงบ่เห็น โอ้ พุ้นเด้ คนเลี้ยงเพิ่นนั่งอยู่พุ้น คนเลี้ยงเพิ่นนั่งอยู่พุ้น พุ้น คนเลี้ยงเพิ่นนั่งอยู่พุ้น อยู่ไกลพุ้น บ่เห็นดอก มันอยู่ไกลแฮง ภาพก็มัวเว้ย ขอบคุณครับที่มารับชมคลิปครับ อาจจะเป็นคลิปแบบนี้ครับ ธรรมดาครับ แบบบ้านๆ ครับผม ครับ ขอบคุณครับที่มาให้กำลังใจคลิปทุกคลิปครับ สวัสดีครับ